โอเค ฮะ
นี่เนาะครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นสอนปลาแก้วนะครับผม ครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม ผู้ใดมาเที่ยวได้เด้อครับเด้อช่วงนี้ ฉีดวัคซีนก่อนนะครับ ครับผมเอาลงบรรยากาศเขื่อนครับผมนี่ประตูน้ำ มี7บ้านนะครับเขื่อนอำเภอราษีไศลนะครับ ตอนนี้ก็ระบายน้ำนะครับโอ้หมานป้าแล้วครับผม ข้างล่างเนี่ยจะเป็นสอนปลาแก้วนะครับผม โลประมาณ100บ่ โอ้ นี่ครับ นี่เพิ่นมองสิงเนาะ โอ้ สุดยอด
มองไหลก็ได้เพราะว่ายางไหลมันอยู่เลย
โอ้
แบบนี้ต้องค่อย เราขาวหวดหลังมันขี่ลงน้ำเลย
นี่บ่โอ้
เนี่ย โอ้
ปลาอย่างเนาะครับเนี่ย
นี่ปลาเก้ง
ปลาเก้ง
ปลาเก้ง ฮะ นี่ยังไง
ปลาเก้ง ครับ
นี่ขาวสอย
นี่บ่
นี่ตัวนี้ปลากุม
ปลากุม
ปลาสอย
ปลาสอย
แม่น
โอ้
นี่ปลากุล่าม สามปลา
หมดครับ โอ้เบ็ดซิ่งครับโอ้ ช่วงนี้ขึ้นสิมานกันปะโทเนาะครับ ครับนี่คือเบ็ดซิ่งครับเบ็ดนรกโอ้นี่ ครับ จักกระเหยื่อกันแบบเบ็ดมือเลยเหรอครับเนี่ย บ่มีเงียนะก็เอานะครับ นี่เนาะครับ นี่มองไหลหรือว่ามองซิ่งครับผม พี่น้องครับ7ประตูนะครับ โอ้ น้ำ โอ้ยพี่น้องมันเบ็ดซิ่งกัน เหยื่อกันเบิดมือเลยนะครับ โอ้โห เอาว่าเขื่อนราษีไศลนี่บ่พลาดครับบ่าวนายครับ มาเรื่อยๆนะครับ โอ้โห นะครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าหน้าเขื่อนเด้อครับนี่ ทางด้านนี้ บรรยากาศร่มรื่นดีครับ ทางด้านโน้นก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ เปิดแล้วครับเนี่ย เปิดใช้บริการแล้วนะครับ นี่คือร้านอาหารตามสั่งนะครับ คันแวะมาก็อย่าลืมนะครับ นั่งทานได้นะครับ เครื่องดื่มก็มีนะครับผม ครับ โอเคครับ นี่มาเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆนะครับ มื้อหลังเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม นะครับ มาก็กดไลค์นะครับ ใช่ กดแชร์ด้วยครับเด้อ ครับ มาเบิ่งทางด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ จากฝั่งพุ้นมาพี้นะครับ ทางนี้ก็หลายคือกันนะครับ โอ้ หมานบ่ครับ หมานบ่ หมานบ่ครับ อ๋อ โอ้ น้ำจะเป็นหลายคักขนาด ด้านพุ้นก็มีด้วยครับ ครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับผม ตัว <laughs> นี่คือใบส้มเสี้ยวนะครับนี่ นี่ครับ อยู่ด้านหลังเขื่อนนะครับ หรือทางบางคนเอิ้นหน้าเขื่อนนะครับ ผมละงงเนาะ สวยงามครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการบันทึกความทรงจำดีๆนะครับผมนะครับ เก็บไว้ถ้าเบิ่งนะครับ ในบรรยากาศของเขื่อนอำเภอราษีไศลนะครับ ใกล้บ้านบ่าวนายนี่แหละครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อยู่ดีมีแฮงกินแซ่บคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ